เพชรจ้า ขอโชคลาภนะลูกนะเพชรจ้านะขอโชคลาภนะลูกนะในวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ นะถือว่าเป็นปีใหม่ไทยแล้วนะลูกนะพวกเราคนไทยนะเพชรจ้าเป็นกุมารไทยนะ ขอตรงๆขอแม่นๆขอให้ทุกคนที่เขารอคอยความหวังจากเพชรจ้าให้เขา ถูกหวยให้เขามีโชคมีลาภนะเพชรจ้านะเพชรจ้าเมตตาทุกคนนะลูกนะเพชรจ้านะ
น้องเพชรจ้ากำลังเลือกอ่าออกมาเลยค่ะไหลมาเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวพาดำปิดก่อน
อ่าเดี๋ยวภาพปิดก่อนนะ
อืม
นะครับออกมาแล้วครับลูกแรกนะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับใครใครอยากได้เลขอะไรใครชอบเลขอะไรอย่างนี้ดีกว่าสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะครับใครชอบเลขอะไรพิมพ์มาบอกหน่อยครับอ่าใครชอบเลขอะไรพิมพ์มาบอกหน่อยครับอ่าใครชอบเลขอะไรพิมพ์มาบอกหน่อยครับนะเลขแรกมาแล้วนะครับเลขแรกมาแล้วนะครับอ่าเลขแรกมาแล้วนะ เลขแรกนะครับก็คือเลขนี้ครับ เลขแรกคือเลขนี้ครับ อ่าเลขนี้ครับอ่าแคปไว้เลยครับผมแคปไปเลยครับสองจะคู่กับอะไรดีนะครับสองจะคู่กับอะไรดีนะ
สองเลขท้ายสองรู้ไหมคะ
สองคู่กับอะไรดีนะ
เลขท้ายสองคือ
อ้าวพี่เดือนเดือนไทยถูกนะครับเลขสองนะ
อ่า
อ่า
สองจะ ท้ายเลขห้าค่ะ
อ่าสองจะคล้ายห้านะครับสองจะคล้ายห้านะครับอ่าเลขสองจะคล้ายเลขห้านะครับ นะครับเอาละครับก่อนจะหมุนนะครับก่อนจะหมุน เป็นก้าลูกที่สองนะลูกนะลูกแรกเลขสองนะครับเป็นก้าสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ นะครับถือว่าเป็นปีใหม่ไทยแล้วนะลูกนะขอสองตัวตรงๆเลยนะเพชรก้าขอสองตัวตรงๆเลยนะลูกนะ
ลูกที่สองมาแม่นๆนะคะ
ให้ทุกคนที่เขารอคอยหนูให้เขาสมหวังนะเพชรก้านะ
ก็จะมา คนจะได้มาเที่ยวดูลายหนูสิบหกนี้เยอะๆนะคะเอ้ยพรุ่งนี้เยอะๆนะคะในวันที่สิบหกเมษายนนี้ปังๆนะคะ
ตรงๆเลยนะเพชรก้านะแม่นๆเลยนะลูกนะ
เดือนเมษายนทุกคนจะได้มาหาหนูนะคะ
ให้ทุกคนถูกหวยมีโชคมีลาภนะครับลูกนะ
ดูลายหนูเสร็จแล้วโอ้ยอันนี้ออกมาอย่างรวดรวดเร็วแล้วค่ะ
ลูกที่สองมาแล้วครับ นะครับ ลูกที่สองมาแล้ว นะครับ
ลุ้นน่ะ
ลูกที่สองมาแล้ว นะครับลูกที่สองมาแล้วนะครับ อ่าลูกที่สองมาแล้วครับ อ่า ลูกที่สองมาแล้ว สองจะคู่กับอะไรครับสวัสดีเกือบ มาเลยครับสองอะไรเอ่ย สองอะไรเอ่ย นะครับ ลูกที่สองก็คือเลข เลขนี้ครับ อ่าแคปไปเลยครับ แคปไปเลยครับ แคปไปเลยครับ ลูกที่สองคือเลข เลขนี้ครับ อ่าเลขนี้ครับ เลขนี้ครับอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวดูทอฝันตีความนะครับเพราะหลายคนไม่รู้ว่าจะซื้อ lottery เลขอะไรดังนั้นเพจเพชรกล้าเด็กชัยนำโชคจึงเป็นอีกหนึ่งเพจนะครับที่ให้แนวทางนะครับเพื่อไปซื้อ lottery แล้วก็ให้แนวทางนะครับเพื่อ เป็นโชคลาภเพื่อให้โชคลาภนะครับอ่าเพื่อให้โชคลาภนะครับเพื่อให้โชคลาภทุกคนนะเพื่อให้โชคลาภทุกคนนะ
แค่นี้ค่ะเลขวิ่งเพียบ
ขอทุกคนปรารถนานะ
เดี๋ยวรอทอฝันเขียนก่อน
นะครับเอาละ มาดูที่กระดาน
เอาไปจับคู่กันได้เลย
มาดูที่กระดานจำได้ไหมกระดานงวดที่ผ่านมา จำได้ไหมครับกระดานงวดที่ผ่านมาที่ทอฝันบอกว่าหนึ่งเป็นเก้านะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งเป็นเก้าอ่ะ
ใช่ใช่หนึ่งเป็นหนึ่งไทย
อ่าหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งไทยหรือนั่นแหละ
หกเก้า
อ่าแล้วตรงนี้เป็นเป็นเลขหกหรือเลขเก้าก็ออก ใช่ไหมครับ
แล้วก็จะจับคู่กันหกหกเก้าเก้า
อ่า ก็กลายเป็นเก้าเก้านะครับแล้วงวดที่แล้วคืออะไรงวดที่เก้าสิบงวดที่เก้าสิบตรงนี้หนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งคล้ายเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดหลายคนเอาไปจับนะครับเอาไปจับนะครับแล้วก็ทำให้มีโชคนะครับแต่ เลขเก้าเก้าเนี่ยมันอยู่ในกระดานเพราะฉะนั้นแคปกระดานไว้ครับแคปกระดานไว้แคปกระดานไว้ผมขอแคปกระดานก่อนนะผมขอแคปกระดานก่อนนะครับเผื่อไปจับเลขในกลุ่มนี้นะครับเพื่อเอ่อเสี่ยงโชคนะครับเพื่อไปซื้อ lottery นะนะเพื่อไปซื้อ lottery นะ นะครับดูซิดูซิจับไว้นะครับว่าคืออะไรนะครับจับบนกระดานเลยครับว่าคืออะไรนะอ่า อธิบายให้ให้เข้าใจนะครับเลขสองเข้ามาใกล้ๆครับเลขสองลูกแรกนะครับสองคล้ายเลขห้านะครับสองคล้ายห้านะครับเพราะอะไรลองเอาเลขสองไปส่องกระจกดูจะกลายเป็นเลขห้านะครับ ลูกที่สองเป็นเลขสี่นะครับสี่สี่คล้ายอะไรสี่คล้ายศูนย์เพราะเวลาเขียนสี่มันก็จะหมุนศูนย์แบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับมันจะมายังไง สองสี่ตรงๆเลยไหมนะครับถ้าไม่ต้องแผงไม่ต้องอะไรสองสี่ตรงๆเลยนะหรือมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นเฉียงแบบนี้จะเป็นเฉียงแบบนี้จะเป็นสองศูนย์ไหมนะจะเป็นสองศูนย์ไหมอ่า นะ เออหรือยังไงนะครับหรือยังไง
ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่
ทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะทอฝันบอกไปดูงวดยี่สิบสี่ไหม
เดี๋ยวให้พี่เดโชว์แล้วเพราะพอฝันยืนนานไม่ได้
อ่า ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่ไหม
เดี๋ยวให้พี่เดโชว์เลยค่ะ
ว่าเป็นเลขเป็นเป็นอะไรงวดที่ยี่สิบสี่เคยออกอะไรดังนั้นงวดที่ยี่สิบสี่เคยออกอะไรซื้อแบบนั้นไปเลยจบไม่ต้องเยอะครับดูนะครับงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่ยี่สิบสี่นะครับหมุนได้ห้าแปด
ออกห้าแปด
แล้วก็ออกห้าแปดตรงๆแล้วก็ออกห้าแปดบนเลยเห็นไหม
ข้างบน แล้วก็ข้างล่างออก
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเลขห้าแปดเป็นเลขที่น่าสนใจมาก
ข้างล่างออกแปดสามค่ะ
และข้างล่างออกแปดสามเพราะฉะนั้นผมว่า ดูในอันเนี้ย ผมว่าดูแค่ในอันอันเนี้ยดูแค่ในกระดานและดูแค่เลขงวดผมว่าจบแล้ว นะผมว่าจบแล้วผม
จริงๆอ่ะถ้าน้องให้ก็ไม่ต้องดูเลขงวดก็สองสี่ตรงๆเลยสองสี่กับสองศูนย์แล้วก็ดูงวดที่สี่สองค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าทอฝันเขียนไปแล้วเลขมันไม่ได้เยอะมากนะคะสี่สองก็มีสามแปดแปดสามค่ะ
อ่า อ่าดูดูงวดสี่สอง
งวดที่สี่สองเพราะว่าเราหมุนได้สองสี่สี่สองใช่ไหมก็งวดที่สี่สองก็ได้แปดสามค่ะ
ครับผม ครับผม
ลูกที่สองคงไม่ออกมักจะไม่ค่อยออกข้างบนออกศูนย์ห้าหมุนปิงปองเลยนี่
ครับผม ศูนย์ห้าซึ่งเหมือนในกระดาน อ่าเห็นไหม
ศูนย์ห้าเหมือนในกระดานเลยค่ะ
สองห้าศูนย์ห้าเหมือนในกระดาน
อันนี้คืองวดที่สี่สองค่ะมีศูนย์แล้วก็ข้างบนเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอเคผมรู้แล้วครับว่าแนวทางจะจะซื้อ lottery เลขอะไรเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูใบสรุปเลยนะครับเพื่อจะไม่คลิปไม่ยาวนะ ใครอยากเห็นใบใบสรุปขอหัวใจหน่อยครับใครอยากเห็น
อ่ะทอฝันเขียนแล้วพี่เดโชเลยจะได้ไม่นาน
ใครอยากเห็นใบสรุปขอหัวใจหน่อยครับอ่าขอหัวใจหน่อย
นี่ต้องมาสรุปตรงนี้นี่ ภาพรวยนี่ภาพรวย
นะครับ อ่ะ
เราจะต้องรวยไปด้วยกัน
ผม ขอสรุปที่ภาพนี้นะครับอ่าเพราะว่าเป็นภาพ
แล้วทอฝันเขียนน้อยด้วย
ภาพเพชรกล้ารวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับขอให้ทุกคนนะครับที่เห็นแนวทาง
ไม่เขายังไม่ได้แคปปิงปองเลยพี่เดย์สองลูกอ่ะ
อ่า
อ่ะมาแคปปิงปองสองลูกกันค่ะ
อ่าแคปตรงนี้ก็ได้มาอ่า
อ่า
แคปแคปนะครับแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ
ลืมแคปปิงปองสองลูก ใช่ไหมคะ
อ่าแคปไว้นะครับ
อ่า
อ่าแคปไว้นะครับ อ่าแคปไว้นะ
เอายังไงจะแคปยังไง
อ่า
อ่าอ่าอย่างนี้ก็ได้ลูกหนึ่ง
อ่า
เป็นสองลูกสองเป็นสี่
อ่าแคปไว้นะครับ
นะคะ ให้เวลาแคปสิบวิค่ะสำหรับตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปค่ะ
อ่า
โอเค
ครับผม
อ่ะแล้วก็
เอาละ
ปิงปองอย่างเดียวคือสองสี่ค่ะ
แคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ ปิงปองเลยนะครับ นะครับเลขที่สองก็คือสองศูนย์ไปหาซื้อ lottery ไว้เลยนะครับห้าแปดนะครับห้าแปด แปดสาม
แต่ทอฝันมั่นใจว่าต้องเข้าเพราะว่าทอฝันเขียนเขียนไม่เข้ามาสี่ห้างวดแล้วค่ะเพราะว่าน้องเนี่ย ส่วนใหญ่จะให้ทอฝันเขียนเข้าติดติดกันห้าหกงวดสิบงวดนะแต่ว่าอันเนี้ย ไม่น่าเชื่อว่าทอฝันอาจจะแบบไม่มีสมาธิหรืออะไรแต่งวดนี้ทอฝันกลับมามีสมาธิแล้วนะคะ
ครับลุกเลขต่อไปนะครับสี่หกสี่เก้านะครับ
อันนี้ก็มาจากงวดที่ยี่สิบ
ครับผม
แต่เมื่อกี้ไม่ให้ได้ไม่ได้ให้ดูเพราะว่าจะเยอะสี่หกสี่เก้า
แล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ก็คือสองศูนย์ค่ะ
นะครับ นะครับศูนย์เจ็ดห้าสี่นะครับ
อ่านะคะ
ถามว่าพี่เดชอบเลขอะไรถ้าใครถามพี่เดพี่เดชอบเลขอะไรพี่เดชอบสองสี่นะครับสองศูนย์นะครับห้าแปดแล้วก็แปดสามเพราะมันไปออกในงวดยี่สิบสี่และเลขสุดท้ายที่ชอบคือเลขห้าศูนย์แค่นี้
มีคนบอกห้าแปดแน่นอนมีแค่นี้แหละค่ะแต่ห้าสี่อ่ะโหร้อย
ว้าว
ร้อยวันพันปีนะแต่อย่าลืมนะไอ้ร้อยวันพันปีอ่ะมันจะออก
เนาะ เลขพี่น้องเนี่ยออกยากนะครับเลขพี่เลขน้องก็หมายความว่าหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าอะไรเงี้ย
มา ห้าสี่ก็แผงมาจากสองสี่เนี่ยแหละค่ะสองเป็นห้าห้าเป็นสองคืออันเดียวกันมันไม่ได้มาจากตรงไหนนะคะ
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ใช่ ก็อยู่ในตัวกระดานนี่แหละอยู่ในตัวกระดานนี่แหละ
นะอยู่ตรงนี้นะอ่า พี่เดบอก
กระดานนี่แหละ
ฉันอยากมีสักพันมือ
อ่าอยู่ในตัวกระดานนี่แหละ
แล้วดูพี่เดถือ
นะมีตัวกลางที่ไหน
อยากมีสักสี่มือเหมือนเทพ
นะ อ่าจับวินนะครับจับวินเอา
ห้าสี่ห้าศูนย์สองสี่สองศูนย์ค่ะ
จับวินเอาใครไปซื้อ lottery นะครับผมอ่านะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับต้อนรับปีใหม่ไทยโชคนะครับเยี่ยมน้องเพชรกล้าที่เทวาลัยเพชรกล้าเด็กชายทำโชคที่รังสิตคลองสามได้นะครับติดต่อนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามสถานที่ได้นะครับว่าเดินทางมายังไงนะครับแต่ว่ามีรถเมล์ประจำรถประจำทางผ่านนะครับก็คือก็คือสายหนึ่งแปดเจ็ดสายหนึ่งแปดเจ็ดนะนะครับจอดหน้าบ้านเลยนะครับจอดหน้าปากทางเข้าบ้านน้องเพชรกล้าเลยนะครับเข้าเทวาลัยน้องเพชรกล้าได้เลยนะครับสายหนึ่งแปดเจ็ดก็วิ่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
อ่านี่ซูมไปกันเบิ้ลเมื่อกี้เพิ่งเขียนนะคะใครเอาไปก่อนก็ถ้ามันออกขึ้นมาก็ถือว่าเราเขียนตรงนี้นะ
โอเค ครับผม ไม่เป็นไร ดูย้อนได้ดูย้อนได้นะครับ โอเคโชคดีนะครับรวยๆนะครับผม
โอเครวยๆค่ะ สองสี่คือเบิ้ลสี่หรือสี่สองตัวนั่นเองนะคะขอทุกคนโชคดีรวยๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ